เขากินใบเตยเนี่ยมันยังสามารถที่เก็บได้นานนะคะอันนี้ก็คือ
ครับ อืม
แนะนำในเชิงของจากอุตสาหกรรมคืออุตสาหกรรมเขาก็มี
ครับอืม
defect ของข้าวแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ใช้กรรมวิธีในการที่จะทำให้ข้าวอยู่ได้นาน
อืม
บ้านเรือนเราเองถ้าเราเก็บอย่างนี้ข้าวก็อยู่ได้10
ครับ
ปีเหมือนกันค่ะ
อืมครับ ถามนิดหนึ่งครับอาจารย์หลายคนถามกันมาข้าวมีวันหมดอายุไหมครับข้าวสาร
ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่า ปกติเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ยถ้าเราบรรจุถามว่ามีวันหมดอายุไหม ในเรื่องอาหารมี เขาต้องการ
อืม
safety ไว้ก่อนถูกไหมคะกรณีที่ว่า
ครับ
ผู้บริโภคซื้อไปแล้วมีการเก็บที่ไม่ดีหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเขาบรรจุหีบห่อที่เป็นแพ็คสุญญากาศเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เสียนะ
ครับ
ข้าวมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในตัวมันเองคือคุณภาพด้อยลงอาจารย์
อืม
คือการที่คุณภาพข้าวเนี่ยถามว่าในเชิง
ครับ
food science เนี่ยมันจะเสื่อมเสียเรื่องอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งก็คือโอเคถ้าเจอเรื่องชื้นอันนี้แน่นอนเลยอันตรายถึงร่างกาย
อืม ครับ
อันนี้ถือว่าไม่ปลอดภัยสำหรับร่างกายละอันนี้น่ากลัวนะคะ
อืม อืม
แต่ถ้ากรณีที่ว่าเก็บไปนานๆแล้วมันมีการเปลี่ยนเนื่องจากโมเลกุลแป้งกินน้ำเยอะขึ้นอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยรับประทานเข้าไปก็ไม่มีปัญหาต่อร่างกาย
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าข้าวล็อตเนี่ยโอเคไม่ชื้นไม่มีอะฟลาท็อกซินจบ
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
ลมยาไม่มีปัญหาแต่ถ้าไอเปลี่ยนเนื่องจากกินน้ำเยอะสีเปลี่ยนอะไรต่างๆไอพวกนี้
อืม
มันไม่มีปัญหาต่ออันตรายของร่างกายมนุษย์เรา เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องการบริโภค
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นที่ต่างเหมือนกับในครัวเรือนถ้าเราเก็บดีๆ
ครับ อืม
เก็บดีๆ ในแง่ของเรื่องกันชื้นกันลาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เก็บได้นานขึ้นมันก็เก็บได้นานแล้วก็บริโภคได้ค่ะ